ถ้าคุณตัดสินใจไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะมีแนวโน้มมีโอกาสพัฒนา ที่จะชัดเจนเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นกว่าเดิมหรือไม่นะคะ ความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาจะไปกันรอดหรือเปล่า เรากับเขาจะมีโอกาสได้ลงเอยลงใจหรือพัฒนาความสัมพันธ์ไปในแนวรูปแบบไหน วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่มาเล่าเรื่องราวกันนะคะ ดังนั้นสำหรับใครก็ตามที่จะดูคลิปนี้ค่ะ คุณจะต้องมีคนคุย มีใครบางคนที่คุณกำลังศึกษาดูใจอยู่ด้วยนะคะ มาดูพลังงานของไพ่กันค่ะ เขาอยากจะเล่าอะไรเกี่ยวกับเส้นทางความรักของคุณ นับจากนี้ไปค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอ ลีโอ Magician Tarot ด้วยนะคะสำหรับบุคคลใดก็ตามที่เข้ามาเป็นครั้งแรกค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจ กดบันทึกคลิปนี้เป็นรายการโปรดไปได้ค่ะ รวมไปถึงพลังงานของไพ่กองนี้เป็น energy แบบรวม ดังนั้นอาจจะมีพลังงานที่ตรงหรือไม่ตรงเลย โปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการรับชมค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานของไพ่กองนี้ มันเป็น energy ที่ตรงกับสถานการณ์ที่คุณลูกดวงกับคนรักกำลังเจออยู่ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับพลังงานนี้ไปเป็นของคุณได้ค่ะ หรือถ้าคุณมองว่า energy ของไพ่กองนี้ยังไม่ใช่พลังงานของคุณ สามารถปัดคลิปนี้ทิ้งไปได้เลยนะคะ รวมไปถึงสำหรับใครก็ตามค่ะที่อยากจะเช็คดวงซึ่งเป็นเรื่องราวเป็นดวงชะตาของคุณเป็นพื้นดวงความรักของคุณจริงๆ คุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อจากนี้ไปจะมีแนวโน้มได้รับความชัดเจนไหมเขากำลังรู้สึกอย่างไรเขาจริงจังหรือเปล่า ก็สอบถามรายละเอียดนะคะ ตามหน้าจอตรงนี้เพิ่มเติมในการเช็คดวงเข้ามาได้เลย แบบพิมพ์จะได้รับคำทำนายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบบโทรนะคะ จะมีคิวว่างวันพรุ่งนี้ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นี้เป็นต้นไปนะคะ สะดวกเวลาใดติดต่อสอบถามจองคิวกับแอดมินได้เลยค่ะ มาดูกันนะคะ พลังงานของไพ่อยากจะบอกว่า The World นะคะ ว้าว คุณลูกดวงอาจจะกำลังดิวอยู่กับใครบางคน ซึ่งอาจจะได้เจอกันจากโลกโซเชียลมีเดีย จากโลกออนไลน์นะคะ หรือเรากับเขาอาจจะเป็นความรักที่อยู่ไกลกันนะคะ Six of Cups เป็นสถานการณ์ความรักที่เรากับเขาเนี่ยเป็นรักต่างวัยนะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโตกว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเด็กกว่าในความสัมพันธ์นี้นะ หรือเป็นความสัมพันธ์แบบ give and take นะคะ ดูแลกันไป support กันไป ช่วยเหลือกันไปประมาณนี้นะคะ Three of Cups นะคะ ว้าว เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนมาก่อนนะคะ เรากับเขาอาจจะเหมือนกับเริ่มต้นจากการเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน เป็นเพื่อนในที่ทำงาน เป็นพี่ในสถาบันที่ไปเรียนนะคะ หรืออาจจะเริ่มต้นจากการที่เรากับเขาอะตอนแรกเราคิดว่าเราจะเป็นเพื่อนพี่น้องกัน จากนั้นอะมันมีการพัฒนาอะไรบางอย่างที่ก้าวข้าม หรือทำให้คุณได้รับรู้ได้ว่าเฮ้ยเขาคิดอะไรบางอย่างเป็นพิเศษกับเรานะ ประมาณนี้นะคะแม่หมอจะบอกว่าเขาอะเปิดใจให้คุณแล้วนะ แล้วเขาก็มองว่าการมีคุณเข้ามาคุยอะมันมันเหมือนทำให้เขาอะกล้าที่จะเปิดรับ การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่มันเข้ามานะคะ เรากับเขาอาจจะเหมือนเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนพี่น้องมันก็เลยเป็นพลังงานที่เป็นความสุขนะแม่หมอรู้สึกว่าเขาอะกล้า เขากล้าที่จะแบบพูดคุยกับคุณมากขึ้น เขารู้สึกสนุกสนานและ enjoy กับการได้อยู่กับคุณลูกดวงนะคะ แล้วคุณลูกดวงเองอาจจะเป็นคนที่คอยดูแลแบบเราคอย support เขาอยู่ตลอดเลยนะ มันเป็นความรักแบบเรา support เราเป็นพลังใจ เราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราดูแลซึ่งกันและกันนะคะ Knight of Coins นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุดินค่ะ ชาวราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ที่คุณอาจจะกำลังออกเดทอยู่ด้วยหรือคุยอยู่ด้วยนะคะ ในตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาสนใจในตัวของคุณและเขาเองก็อยากจะ support ตัวของคุณด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยมองว่าตัวของเขามีความคิดว่าเขาอยากจะเปิดโอกาสให้เรากับเขาได้มีโอกาสพัฒนาเป็นความสุขเป็นความสบายใจต่อกันและกันต่อไปได้ The World นะคะ ถามว่าความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้ไหม ไปต่อได้ค่ะ โดยที่มันจะค่อยๆเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ เขาจะเปิดโลกของเขาอะให้คุณสามารถเข้าใกล้ได้ เปิดใจในการพูดคุยได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นแนวโน้มที่คุณกับเขาเนี่ยอาจจะได้ออกไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆด้วยนะนะบางท่านนะคะ คุณอาจจะเหมือนไปเดทกันแล้วไปต่างจังหวัดด้วยกัน มีทริปไปข้างนอกด้วยกัน หรือบางท่านอาจจะคุยกันไกลมากเลยค่ะ คุณอาจจะกำลังมีใครบางคนที่คุณกำลัง in relationship อยู่ ซึ่งคนคนนั้นอาจจะเป็นพลังงานของชาวต่างชาติต่างประเทศได้ด้วยนะคะ เนื่องจากมันได้พลังงานของ The Wheel of Fortune และ The World นะคะ คนคนนั้นก็เลยมองว่าอาจจะเป็นแบบรักทางไกลอะ่ะ ส่วนใหญ่เราอาจจะคุยกันในโซเชียลมีเดียนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ Queen of Cups นะ เขารู้สึกว่าตัวของคุณลูกดวงเป็นคนที่คอยรับฟัง คุณมีความใจเย็น คุณมีความเป็นแม่นะ คุณมีความแบบใจดีในอะไรบางอย่างประมาณนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะมากนะคะ เออแม่หมอก็เลยรู้สึกว่าคนคนนี้เขารู้สึกว่าคุณลูกดวงเป็นคนที่แลดูอ่อนโยน ใจดีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณทำให้เขารู้สึกหวั่นไหวนะ Knight of Cups นะ เขาตกหลุมรักคุณเข้าให้แล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะมีบรรยากาศอะไรบางอย่างโรแมนติกเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้แหละ King of Coins นะคะ คนของคุณที่คนคุยอยู่อะแม่หมอว่าเขาค่อนข้าง เขาเป็นคนชอบความมั่นคง อืม ถ้าจะคุยกับใครจะมีใครก็ต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคงเหมือนกัน เป็นใครบางคนที่มีชุด mindset มีชุดความคิด เกี่ยวกับการอยากมีแฟนกันอยากมีความรักที่ตกลงปรงใจ หรือมีความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนเป็นรูปธรรม ดังนั้นถามว่าความสัมพันธ์นี้จะมีแนวโน้มในการเดินหน้าได้ไหมแม่หมอว่ามันใช้เวลาประมาณ สาม เดือนขึ้นไปจากนี้นะคะ ความสัมพันธ์จะมีความก้าวหน้า มันจะมีการ support กันใดๆเกิดขึ้น คุณจะรู้สึกได้ว่าถ้าสมมติคุณลำบากคุณต้องการความช่วยเหลือ คนคนนี้จะเป็นคนที่ยื่นมือเข้ามา support หรือในระหว่างที่คุณกับเขากำลังมีความสัมพันธ์กันเนี่ย ถ้าเป็นคุณที่ลำบากเขาก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เขาแพ้ทางให้กับความน่ารักความใจเย็นนะคะ การที่คุณอาจจะเป็นคนใจดี เป็นคนที่คอยรับฟัง เป็นคนที่คอยช่วยเหลือ แล้วก็คุณลูกดวงเป็นคนที่แบบน่ารักในสายตาของเขานะ เดี๋ยวเตรียมตัวได้เลยนะคะ เขาจะมีการเดินทางมาหาคุณนะ หรือเขาจะแสดงออกว่าเขาใส่ใจคุณมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ แล้วก็คุณจะค่อยๆเห็นเองว่าคนคนนี้อาจจะไม่พูดเยอะ เขาอาจจะใช้เป็นการกระทำมากกว่าคำพูด คุณจะเห็นได้ว่าแบบเหมือนถ้าเขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณ เขาจะมาอยู่ข้างหน้าบ้านคุณเลย เขาพาคุณออกไปเที่ยวได้ ถ้าสมมติคุณลูกดวงบอกว่าเนี่ยกำลังเครียดหรือเหนื่อยรู้สึกหมดกำลังใจ คุณจะเห็นคนคนนี้เดินหน้ามาหาคุณเลย โดยที่เขาไม่ได้กังวลอะไรเลย เขาจะมาอยู่ใกล้ชิดมาทำให้คุณรู้สึกดี มาทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้นะคะ นี่ก็คือพลังงานของคนที่เปิดมาเจอไพ่กองนี้ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสเดินหน้าได้ มีโอกาสชัดเจนได้ ขอให้คุณเดินหน้าต่อไปค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ พลังงานของไพ่พระแม่กาลีนะคะ พระแม่กาลีท่านอยากแนะแนวทางอะไรสำหรับเส้นทางความรักระหว่างคุณกับเขาคนนี้มาดูกันนะคะอ่ะมาแม่หมอหยิบไพ่ที่ตกออกมาเลยแล้วกันนะคะ โสสถินะคะ ความรักจะเรียบเรียบเรื่อยๆ อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ความรักมีความสงบนะคะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนคุณจะต้องใช้ความสงบอะในการพูดคุยกับเขานะคะ ความรักจะแบบเป็นอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันราบเรียบเรื่อยๆนะคะ อาจจะไม่ได้แบบตื่นเต้นหรือหวือหวามากมาย แต่มีความรู้สึกสบายใจนะคะอ่ะมาดูกันนะคะอ่ะต่อมานะคะภูวเนศวารีค่ะไพ่แนะนำว่าขอให้คุณจงใส่ใจซึ่งกันและกันนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาตัวของคุณอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณแบบทำแต่งานไม่ค่อยได้สนใจเขาเลย หรือเราอาจจะต่างฝ่ายต่างยุ่ง จนไม่มีเวลาให้แก่กันและกันนะคะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไพ่บอกว่าถ้าคุณอยากจะไปต่อกับความรักครั้งนี้เนี่ยคุณควรใส่ใจคนรักของคุณนะคะแล้วก็อะไรบางอย่างที่มันไม่ดีพลังงานอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่กำลังจะออกไปจากชีวิตของคุณแล้วเป็นช่วงระยะเวลาที่พลังงานดีๆจะเกิดขึ้นหลังจากที่พลังงานสิ่งไม่ดีออกไปและใบสุดท้ายค่ะพระแม่ทักษิณานะคะคุณจะสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจค่ะแม่หมอไม่รู้ว่าคุณลูกดวงหวังอะไรกับความสัมพันธ์นี้แต่พระแม่กาลีนะคะได้ส่งพลังงานมาว่านะพลังงานของคุณกับเขาเป็นพลังงาน positive เป็นพลังงานเชิงบวกนะคะดังนั้นคุณจะได้รับการประทานพรทางด้านความรักจากองค์พระแม่กาลีความสุขนี้จะมีความสมหวังจะมีความรุ่งเรืองนะคะแล้วก็คุณจะสมหวังดั่งใจสำหรับความรักที่คุณกำลังตามหาอยู่นี้หรือกับคนคุยที่คุณกำลังคุยอยู่นั่นเองค่ะถ้าคุณลูกดวงรู้สึกว่าพลังงานนี้ energy นี้เป็นของคุณสามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานนี้ไปเป็นของคุณลูกดวงเองได้เลยนะคะหรือสำหรับคุณลูกดวงท่านใดค่ะอยากลองเช็ค energy จริงๆพลังงานของไพ่พลังงานของจักรวาล อยากบอกอะไรกับคุณความสัมพันธ์นี้มีแนวโน้มเดินไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรหลังจากนี้ไปก็สามารถจองโปรโมชั่นตามหน้าจอตรงนี้เข้ามาได้เลยนะคะยังไงขออวยพรให้ความรักที่คุณมีอยู่นี้มีโอกาสในการพัฒนาชัดเจนและมีความสุขเกิดขึ้นเอาใจช่วยค่ะ